Buddy Fight 大丈夫飾らないそのままの君でいて、涙笑顔すべて抱いて Best Fight。
สวัสดีครับพบกับเราครับร้านดงบุรินะครับผมวันนี้จะมาเปิดบล็อก XBT02 Buddy Fight ชุดล่าสุดให้ดูนะครับวันนี้แกะไปหลายบล็อกแล้วเหมือนกันแต่เพิ่งจะมีเวลาว่างมาแกะและอธิบายบางใบให้ดูนะครับว่าบล็อกนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เดี๋ยว ดูได้เลยครับผม นะครับบล็อกนี้เปิดออกมาตอนนี้จะไม่มี promo box นะครับภาคนี้1บล็อกมี30ซองครับผม เดี๋ยวผมจะตัดออกหมดก่อนนะฮะจะได้ประหยัดเวลาในการฉีกซองนะครับผม ช่วงนี้ Buddy Fight ในบ้านเราเริ่มมี ผู้เล่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นเยอะนะฮะ การ์ดก็ค่อนข้างสนุกมากขึ้นมี อะไรรูปแบบให้เล่นมากขึ้นนะฮะ บล็อกนี้น่าสนใจก็จะเป็นตัวหน้าซองเนี่ยฮะ เป็น น่าจะเป็นบอสภาคนี้ชื่อ Wisdom นะฮะ มาพร้อมกับ การ์ดใหม่นะฮะ แฟลกใหม่ เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะเปิดกันได้หรือเปล่า นะฮะ ตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะเริ่มมีการรีวิวบล็อก เปิดบล็อกเพิ่มขึ้นแล้วก็ ถ่ายคลิป ลง YouTube ตามชาแนลของเรานะฮะ ใครสนใจติดตามก็กด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะ ผมจะพยายามอัพให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ ถ้าไม่มีงานไม่ติดงานไม่ติดมีแข่งขันอะไร ต่างๆนะฮะ ผมต้องการความรวดเร็ว ตัดรัวๆ น่าจะหมดทุกซองแล้วนะฮะ โอเค เรามาดูกัน ว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับ เริ่มจากแพ็คแรกก่อนเลย อันนี้จะเป็น Chaos นะฮะ แพ็ค Dragon World Legend World Chaos นะฮะ อันนี้ฮะ Legend World ใบนี้ชื่อ Toilet ครับ ฮานาโกะสั่ง ใช่แล้ว บอกว่า ถ้าใบนี้เข้ามาที่3นะครับ ทำลายการ์ดทั่วภาษาฝั่งข้ามครับ จากนั้นเรา gain life ตามการ์ดที่ทำลายได้นะฮะ จากเอฟเฟกต์นี้ triple attack ด้วย เด็กห้องน้ำ เรารวมๆคงเรียกว่าสุขาน่าจะดีกว่านะฮะ ผมพยายามแยกๆไปด้วย เพื่อความเร็ว ของที่2ครับ เนี่ย Chaos Chaos ฮะ แล้วก็ Dragon World นี่ครับ เป็น เบาล่างผสมกับ Duel Jaeger นะฮะ ประมาณนี้ นี่ครับ Secret Pack ออกครับผม ของ Star Dragon World นั่นเองโอเคครับ นี่ฮะ เวทของมัน ใช้ได้เขาคอร์ก็ตรงนี้ เอาไซส์3 monster 1ใบขึ้นมือก่อนนะฮะ เลือก2ใน1อย่างนี้ครับ ยามดู นี่ครับ จ่าย1 gauge counter น่าจะลดการทำลายครับ แล้วก็ได้ counter attack ฮะ อัตโตล่าตัวใหม่ นี่ตัวน่าจะมา support นะฮะ ที่เพิ่งใช้สู้กับกาโอตอนล่าสุดฮะ นี่ครับ ใบสุดโกงครับ ไม่แพ้ครับ ทิ้งมือ2ใบ นะฮะ secret ออกเร็วมาก2ที่3เอง นี่ฮะ เปิดกันต่อเลย ยาวๆ อันนี้ก็ Chaos ครับ บอกว่าเมื่อมาการนี้ข้อที่3ครับ เราชาร์จ gauge จาก top deck ตามจำนวน monster บน3เราครับ ใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวพิซึม นี่ครับ ใบล่าสุดของวัน นี้ที่ฉายนะครับ วันนี้ก็คือวันที่1นะฮะ ฉายเช็คเทคอีกที เดี๋ยวผมจะขึ้นเทคให้นะฮะ ตอนแปล ของผมก็ยังไม่ได้อ่านเทคเยอะมากเลย ช่วงนี้ งานค่อนข้างเยอะครับ ใช่ นี่ Legend World อันนี้เป็น Common Foil ฮะ Chaos อีกแล้ว Legend Darknet Darknet โอ้ใบนี้มาครับใบนี้เก่งครับผมค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว ใช้ได้ก็ต่อเมื่อ turn นี้ครับเรามี monster ตรงกลางตายนะฮะ คอก็คือจ่ายหนึ่งนะครับเคาน์เตอร์ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้นเลือก monster หนึ่งใบ turn นี้ใบนั้น ไม่ไร้ คือยกเลิกความสามารถฮะใช่แล้วก็ทำให้ rest ครับใช้ได้ turn ละครั้งแค่นั้นครับใบนี้ มาอีกแล้วครับเหมือนเป็นบล็อก Star Dragon World เลยทีเดียว นะครับ พูดถึง Star ก็มา นี่ Legend ครับ Chaos Star ครับ Chaos อันนี้ item ใหม่ครับของ Prism Dragon Monster ทุกใบ Attack บวก 1,000 และ Defense บวก 1,000 นะฮะ โอเค Legend World จะได้เมื่อมี วีรบุรุษ2ใบขึ้นไปบนสนามครับ top deck charge 4 gauge ใช้ได้ turn ละครั้งครับของใบนี้ Chaos มาอีกแล้ว Chaos อีกแล้ว นี่ครับก็เป็นวีรบุรุษครับ แล้วก็ Chaos ครับ ลองหาซื้อตามร้านค้าใกล้บ้านนะฮะ สอบถามได้ Impact ครับของ Legend World จ่าย2 gauge ยิง3 dam ครับ ง่ายๆไม่ยุ่งยากโอ้โหมาแล้วครับใบนี้ Double R ครับของ Chaos ใช้ได้ต่อเมื่อมีไซส์3 monster 3ใบขึ้นไปครับเลือก2ใน1อย่าง stand monster size 3ครับ กับน่าจะเก็บ drop zone การ์ด1ใบที่ไม่ใช่ใบนี้ครับขึ้นมือ Darknet Dragon World Darknet ครับแล้วก็ Darknet แล้วก็ Chaos ครับ จ่าย2 gauge ครับใบนี้บอกว่า ลงได้แค่ซ้ายขวาครับ น่าจะประมาณนี้ อยู่ตำแหน่งซ้ายหรือขวา monster มี center monster คีบวก1ครับ น่าจะบวกคีให้มอนตรงกลาง เวทวัตสึครับจ่าย1 gauge stand มอนที่ติดการ์ดที่ติดชื่อวัตสึ มาแล้วครับ Impact โอ้ดาร์กเมด โอ้โห นี้ด็อกเตอร์ เบนโจครับ เป็นผีแล้วตอนนี้ เอฟเฟกต์เกี่ยวกับการเก็บ drop ตามจำนวนครับ มีเก็บ4ใบ แล้วมีเก็บ4ใบ เก็บ8ใบ แล้วก็เก็บ12ใบฮะ จะได้ใช้อยู่ เป็น dual card ด้วย2 world ใน world เดียวกัน โอ้ sorry ฮะ เร็วเป็นนิด โอเค Chaos ครับ ดักมือ Chaos ใช้ได้ต้องมี4 monster 4ใบขึ้นไปครับ ทำลาย monster หรือทำลาย item จะประมาณนี้ ผมไม่ได้ใส่เยอะครับ นี่ครับ เมื่อการ์ดใบนี้สั่งโจมตี ถอด soul การ์ด1ใบ บนสนามลง drop zone โอเคครับ ใบนี้ triple R ครับ เดี๋ยวผมขอเช็คเทคแป๊บนึง น่าจะเก่งอ่ะ ใบนี้ผมจำได้ว่าราคาญี่ปุ่นน่าจะประมาณ 2,000 เยนอ่ะ น่าจะใช้ได้เลยแหละ เฟกฮะ หลบโฟกัสแป๊บ วอลก็อต เมื่อการ์ดใบนี้เข้ามาที่สนามครับ ดู top deck 3ใบครับ เลือก1ใน3นั้นขึ้นมือที่เหลือลง drop ครับ ใช้เอฟเฟกต์ได้แค่ turn ละครั้งครับ ใบโม่นั่นเองฮะ เอาไปจั่วด้วย ไม่มี call cost ตี 7,000 2 คลิก diff 3,000 ดีทีเดียวใบนี้ ราคาแรงฮะใบนี้เห็นนะครับ การ์ดเนตครับ Chaos Prism มาแล้วครับ Guardian ฮะ มาได้ uncommon foil Guardian วันนี้เก่งนะ ผมจำไม่ผิดจ่าย1 gauge เวนนั่นเองฮะ ใบนี้ เดี๋ยวบางใบผมอาจจะใส่เทคให้ด้านข้างนะฮะ ใครติดตามก็ไปกดดูได้ เดี๋ยวผมพยายาม ใส่เทคให้ทุกใบ ที่เป็น Triple R Double R หรือหัวแร่ที่สำคัญนะฮะ Chaos Legend อันนี้ Double R ครับ น่าจะเป็นของ Support Abigail ใช้ได้ ใบนี้หน้าทางจะมีราคา Chaos Legend อันนี้ครับ Chaos ปึ้งเป็น Common Foil นะฮะ เดี๋ยวผมลองเช็คสิ มี Common Foil อะไรติดไปเปล่า แหมเห็นใบหนึ่งละ ผมจะพยายาม เปิดบล็อกเรื่อยๆฮะของทุกการ์ดที่ผมเล่นละกัน เดี๋ยวผมก็เล่นกับทุกการ์ดนั่นแหละ โอเค ปิง Chaos ครับ เลย Chaos เหมือนกัน Legend ในไซส์3ใหม่ของสาย Thunder Empire ครับ คาดว่าไม่น่าจะได้ใส่เด็กนะฮะผมดูสถานการณ์ เขาน่าจะเล่นเน้นบัสสึมากกว่า พูดถึงบัสสึโผล่มาให้เห็นนะฮะ ที่เป็นอามาครับ ของ Prism Dragon ใบนี้ใช้ได้ฮะจ่าย2 gauge กำนี้ลงมาน่าจะเก็บ drop 1ใบขึ้นมือครับแต่เมื่อนี้ใบนี้ตาย Call Prism Dragon จากบนมือได้ครับเพื่อจ่าย Call Cost ใช้ได้ ดูแบบความอลาม ที่เป็น R ไปไกลมากครับของ Buddy Fight นี่ครับประตูห้องน้ำของ Legend อุ๊บ ไว้ ผมเห็นบางใบไปหลงอยู่ Legend ไปตีคาออสส่วนใหญ่นะฮะจะเล่นกับไซส์3โดยทั้งหมดฮะมันไปผสมเล่นกับ Legend World หรืออย่างอื่นตอนนี้ค่อนข้างยากฮะต้องรอดูอนาคตว่าจะผสม อะไรได้เพิ่มหรือเปล่าต้องดูว่าทางบุชโรสเขาจะ มีอะไรให้เล่นมากขึ้นครับ ครับ Common Foil ครับ ครับ Chaos Chaos ด้วนครับมาแล้วครับ Impact ห้องน้ำ Legend อันนี้ ใบชาร์จดอของเด็ก Cosmo Dragon ครับของสาย Star Dragon World สายที่เพิ่งออกบล็อก CP 100 ไปเมื่อกี้นะฮะ Darknet ครับ Chaos ครับ Darknet Legend ครับ แล้วก็นี่เป็น แหล่ของบัสสึ สายบัสสึฮะสาย Thunder Empire ถ้าไลท์เราต่ำกว่า4ครับใบนี้ตีได้2ครั้ง ง่ายมาก แต่ตีเบาฮะตี 4,000 ตัว 1,000 เน้นตี OTK อย่างเดียวบัสสึ Dragon World ครับ Chaos Legend World แต่เป็น Chaos ฮะ Chaos ครับ Prism ครับ วันนี้บอกว่า top deck 1ใบเข้า soul ครับจ่าย2 gauge เป็น call cost นะฮะใน final phase ของเราครับใบนี้ยิง3 dam ใส่ฝ่ายตรงข้ามเพราะมันไม่มีคี มันก็เลยต้องเล่นอย่างนี้นะฮะ ใบยิง dam ใน final phase โอเคดวนการ์ดเคออสครับ ดากอนเวิร์ น่ารักกันทีเดียวเชียววันนี้ทันเดอร์เอ็มพายครับ น่าจะกับการเกณฑ์ไลท์ดูคร่าวๆโอเค นี่ครับนี่เป็นสายใหม่นะครับถ้าผมจะไม่ผิด จะเป็นการ control monster ฝ่ายตรงข้ามในสนามครับ เพราะพวกนี้จะเป็น Attack 0หมดครับหมดทุกตัว น่าจะเป็นตัวละครชื่อชิโด น่าจะใช้ deck นี้เล่นฮะ โอเค ดาบมาแล้วครับ ดาบของ บัสสึ จ่าย1 life ครับ เมื่อมีต้ monster บัสสึอยู่บนสนามครับ attack นี้บวกโจ6,000ครับ ถ้าเราต่ำกว่า4ครับ ตัวนี้ได้ double attack ใช้ได้ เอาไว้ตีปิดเกมอย่างเดียวเลย น่าจะเกินครึ่งทางใกล้หมดละ Dragon World ด้านนี้ Dragon World ครับผู้ผิด นี่ Dragon World Legend ฮะ Dragon World แล้วก็4 Chaos ครับ อันนี้จะติดBlack Knight นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ ติด Black Knight แล้วก็ติด Chaos Deck Black Knight ส่วนใหญ่จะเน้นกับการถอด soul กับใต้กองครับ โอเค Dragon Chaos Chaos น่ารักทีเดียว 0 0 counter phase ยิง damage 1น่าจะประมาณนี้ฮะ เอฟเฟกต์น่าจะง่ายๆ ไม่ยากมาก นี่เป็น Prism ครับ ของซับ Prism นี้มาแรงมาก พอสักครู่นี้หายไปเลย บทน้อยเหลือเกิน แจ็ค แทบไม่มีของ support เพิ่มเติมเยอะนะฮะ Chaos ครับ Chaos Chaos ครับ อันนี้เป็น uncom ฮะ ดาบ นี่น่าจะเป็นคาจิแรครับ นี่ครับ Cosmo Dragon น่าจะเป็นใบใหม่ double R ซะด้วย น่าจะเก่งแหละ แต่ผมจะใส่เทคให้นะฮะ พวกนี้ว่างจะใส่เทคภาษาไทยแปลให้ขึ้นด้านข้าง พวกนี้ ผมพยายามแปลอย่างที่บอกฮะ แปลไปไหนได้ก็พยายามอ่านแปลให้ฟัง Chaos Dragon นี่เป็น rare ครับ ด้านล่างนี้จะเป็นอะไรเอ่ย Common Foil Uncom Foil ครับ Triple R ผมเห็นไปแล้ว2ใบมั้งแต่ผมจำไม่ผิด3ใบนะครับ Triple R ออกไป3ละ ไม่ได้ลุ้นละ โอเค Secret ก็ออกแล้ว แลนสล็อตครับ support สายวิลาบุ อีก3 2หมด เวทกันครับ ใน turn เมื่อ turn โจมตีกับฝั่งตรงข้ามครับ ถ้ามี Chaos 2ใบบวก3ครับถึงใช้ได้ เคาน์เตอร์ครับยกเลิกการโจมตีทับได้1ใบ charge gauge ง่ายๆครับ แต่ดี รองเท้า ใน เคออใบนี้เมื่อก่อนเป็น promo ฮะ แล้วเขา reprint มา ใส่3 gauge เหมือนกันวันนี้ ลิงก์โจมตีกับซันดากอนครับ เกณฑ์ life 1แล้วจั่ว1ครับ ใช้เฟกได้ turn ละครั้ง ตี2ครั้งนะฮะ บอกว่า link attack กับซันดากอน monster หรือ item ได้นะฮะ โอ้โหใบนี้ฟอยครับ เป็น rare foil อยากเก็บรูก็ทำได้นะครับ deck Buddy Fight แต่เปลืองงบนิดนึง ผมว่าเจ้าเห็นน่าจะมี rare foil บล็อกละใบ น่าจะเป็นพวก common uncom foil น่าจะเยอะ เดี๋ยวผมเรียงให้ดู Dragon World Legend World Dual Card ครับ Chaos แล้วก็ Legend แล้วก็นี่ครับ Prism โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์โต๊ะแป๊บ เก็บให้เรียบร้อยฮะ เวลาเรา เล่นเล่นยังไง เก็บของ ระเบียบ นิดหน่อย โอเค มาแยกดูฮะ ว่าจะมีอะไรบ้าง นี่ rare foil double R common ครับ triple uncom common common double R double R อยู่นี่ double R triple R double R triple R secret โอเค นี่ใบแรกเลยที่ผมเปิด โอเคครับ 1บล็อกครับ รับประกันชัวร์ว่ามีอะไรบ้างนะฮะไล่ให้ดู triple R ครับ 3 ใบ double R ครับ 5 ใบ common foil 3 uncom 1 rare 1ที่เป็นฟอยล์นะฮะ นี่คือพวกนี้ฝั่งขวาคือ common uncom แล้วก็ rare สุดท้ายครับ secret การันตีครับ1บล็อกออก secret ชัวร์ 100% แต่ที่ผมเปิดมาวันนี้รู้สึกว่า1 carton นะครับ rate ออกก็จะมี T card ครับ มี 2 แบบ buddy rare มี 2 แบบ แล้วก็มี secret 16 แบบนะฮะ ออกชัวร์ secret นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว ยังไงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะ กดไลค์ด้วย เดี๋ยวผมจะพยายามรีวิวเพิ่มอีก เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับผม